ออกโบนันซ่าได้ไม่นานหรือมีรักครั้งใหม่ ล่าสุด แมท ภีรนีย์โพสต์แบบนี้ก่อนมีรูปหลุดควงหนุ่มปริศนาเดินกลางตลาด ฮือฮาโซเชียลแตกจ้า เมื่อสาวแมท ภีรนีย์ที่เพิ่งออกมาประกาศเลิกรากันกับหนุ่มสงกรานต์ ล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่องแปด ได้ออกมาเผยภาพพร้อมระบุข้อความว่าอย่าเพิ่งพักกันจ้า ล่าสุดทางทีมข่าวบันเทิงช่องแปด มีเรื่องมาให้เผือกกันอีกแล้ว กับการบ้านข้อใหม่แบบสดๆร้อนๆ พอได้เปิดภาพสาวรายหนึ่ง ลักษณะคล้ายนางเอกสาว แมท ภีรนีย์ควงหนุ่มปริศนาไปเดินตลาดกลางคืนที่หัวหินโดยบางภาพมีลักษณะคล้ายจะดูแลกันอย่างสนิทสนม อย่างเช่นเหมือนมีฝุ่นเข้ามาและดูให้กัน หรือจะเป็นมุมที่เหมือนจับมือกัน อันนี้ไม่ขอการันตี ให้พวกเธอไปตามดูกันเองดีกว่า ล่าสุดยิ่งขยี้ประเด็นนี้ไปอีก เมื่อสาวแมทลงภาพใหม่พร้อมแคปชั่นว่า เบื่อคิดแคปชั่น ขอคิดถึงแต่เธอ เอ๊ะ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  เธอที่ว่านี่ใครกันจ้าใช่หนุ่มในภาพหรือเปล่า แบบนี้ต้องเคลียร์ด่วนๆเลยอะไรยังไงแม่โดยที่ผ่านมา แมท ภีรนีย์ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรักครั้งเก่า และโอกาสของรักครั้งใหม่ว่า เรื่องความรักครั้งใหม่ยังกลัวจริงๆค่ะ ไม่ได้ตอบแบบดารา ก็มีเพื่อนใหม่เข้ามาคุย แต่เรายอมรับว่ากลัว มันขยาด จิตใจแมทบอบช้ำมาก แต่แมทเป็นห่วงคนอื่นมากกว่า เราเฟดไปดีกว่า ความใฝ่ฝันของเรามาถึงจุดนี้มันไกลมากแล้ว ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้เรายอมเสียสละยอมเพื่อที่จะให้ทุกคนไปต่อได้ เลิกเพราะเรารู้เขาไปมีมือที่สาม ไม่ใช่หรอกค่ะ ไม่มีค่ะ สำหรับแมทไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สาม เรื่องนี้ต้องไปถามพี่สงกรานต์ดู ในช่วงที่สถานะเรายังไม่ชัดเจน เห็นข่าวค่ะ ไม่เคยถามเพราะเราเลิกกันแล้ว ขอให้พี่เขามีความสุข อยากเห็นเขาแฮปปี้ เสียใจอยู่แล้วเพราะตั้งใจมาก เวลาอกหัก แมทอ่อนกับเรื่องนี้มากมีเพื่อนและคุณแม่ ผู้จัดการ support แมทอย่างสุดหัวใจเลย เขารักแมทมาก โชคดีมากที่มีพวกเขาเหล่านี้ ยกมือท่วมหัวสาธุ ไม่เอาแล้วจังหวะนรก แต่ถ้าได้ผัวรวย แฟนไฮโซก็ดี ความรักของแมท ถ้าต่อไปเป็นจังหวะนรก จะกล้ารักอีกไหม ก็รู้สึกกลัวค่ะ ส่วนที่คนบอกว่าเดี๋ยวหาผัวรวย แฟนไฮโซ ได้ก็ดีค่ะ ถ้าได้ก็ดี แต่ไม่เอามาเป็นบรรทัดฐาน ถ้าจังหวะนรก คงไม่ซ้ำแล้วมั้งคะ สาธุ คงไม่เจออะไรแบบนั้นแล้ว